ขุดยากขุดเย็น obsidian อะ ลดได้กี่ก้อนละสิบก้อน เดี๋ยวไปทำโต๊ะ ทำประตูพอหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มาขุดใหม่นะ เดี๋ยวเราจะไปทำโต๊ะ enchant กันนะครับ ว่าไงเจ้าหมา ของครบยัง มีกล่องเพลงด้วยนะ เดี๋ยวของก่อน อันดับแรก จัดระเบียบสังคมแป๊บหนึ่งครับ กาเวลโคตรเยอะ สวัสดีนะ สวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม ตาแมงมุมดอง เอาเพชรออกมาปึ๊บ เพชรออกมาแล้ว สมุดอยู่ในสมุด สมุดเพชรออฟซิเดียนใช่ไหมครบยังวะ ขาดอะไรอีกอะ ปึ๊บ เอาไม่ได้กดออกมาเหรอ โอเค ปึ๊บ ได้ตัวอินชาร์แล้ว ทีนี้ต้องไปหาลาพีต่อ Enchantment ซิลทอตอ่ะลาสมิธอันเบรกกิ้ง สมิธหนึ่งน้อยจังวะ <coughs> เหลือกี่ก้อน เหลือหกไม่พอต้องไปทำอีก เดี๋ยวไปทำไปประตูเนเธอร์ต่อนะฮะ แจกเตือนอะไรเอ่ย ขุดเอาง่ายดี ต้องลุยละ ลุยเข้าไป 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 เรียบร้อย เอาไปขุดไอ้นั่นเลยละ สอง กี่ก้อนเดี๋ยวกดดูก่อนแปดก้อนน่าจะพอแล้วมั้งฮะ สวัสดีนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสตรีมนะฮะ เดี๋ยวเราทำตรงไหนดี เอาจ้อเราจู่โจมก่อนเราแย่งจู่โจม เราแย่งจู่โจมเราแย่งจู่โจมก่อนเรียบร้อย ทำตรงนี้ดีไหม เข้าท่าอยู่นะ แต่มันต้อง มันต้องเหลืออีกเออโอ้ยวางผิดแล้ว ซอมบี้ก็กวน สวัสดีกันด้วยนะสวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผม จัดการซอมบี้นี่ก่อน ไม่ถึงเว้ยชุบ มาทำไม มาทำไมมาทำไมมาทำไม ฟันทีปลิวกระจายเลย ขาดอีกก้อนหนึ่งครับปึ๊บ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนอนก่อน ขี้เกียจทะเลาะกับซอมบี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไป อ้าวสวัสดีครับขอโทษที มาพร้อมครับ มาแล้ว มาพร้อมกับกาแฟ เอามาทำไมกาแฟ นี่ทำอะไรอยู่ครับ ทำประตูไปเนเธอร์ครับ แร่ลาพิส ขุดแร่ง่ายกว่าเพชร ไปขุดแร่ที่แข็งแกร่งกว่าเพชรกันเถอะ มาขั้นมันอยู่ระดับต่ำกว่านี้
งานนี้น่าสนใจอะครับคุณ
เออเออ พอดีรอบ รอบนี้พี่ stream ออกหลายช่อง ทำไมแชทมันไม่ขึ้นวะ ลองทักแชทมาใหม่เลยครับ เนี่ยกำลังทำไอ้นี่อยู่พอดีแหละ ทำประตูไปเนเธอร์อะ รอบนี้พี่ stream ออก YouTube Facebook Nimo ด้วย Nimo ดูไหม Nimo ผ่าน Nimo พี่ Nimo พี่ก็มีหน้าไอดีอะ ช่องพี่อาร์ตมี Nimo ด้วย โอ้ย กูดอก ช่อง Nimo พี่อาร์ตก็มีช่อง YouTube ก็มี Twitch ถ้าดู Twitch ก็มีรู้จัก Twitch หรือเปล่าครับ จะไปโผล่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย มา Flint and Steel อยู่ไหน ไป เราไปลุยกัน หนึ่ง สอง สาม แชะ เปิดประตูไป Nether กันครับ YouTube Facebook มีใครแชทมาก่อน นั่นหรือเปล่า มันจะขึ้นอีกเครื่องหนึ่ง ต้องสลับแชทดู frame rate ก็อย่างชัดในฟัง เตรียมตัวอะไรไหม เอาของไปเก็บบ้างดีกว่า เดี๋ยวมันเยอะ เดี๋ยว ไปขุดหาแร่ทางนู้นด้วย เก็บของ นะขุดแร่ใหม่กันความ อยู่ในนรก อ๋อ โอเคครับ จัดไปฮะ เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาจากนรก เดี๋ยวต้องไปไอ้นี่อีกอะ พี่อาร์ตว่านะ ต้อง ต้องคราฟ ไอ้ ต้องอะไรนะ ต้องทำห้อง ห้องเก็บ เก็บของอีกอะ เพราะว่าของรู้สึกของเต็มไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บของกันปึ๊บ <coughs> เดี๋ยวป้อนข้าวเจ้าหมากัน อ่ะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนสปามาเดี๋ยวจะหาเพื่อนให้ ปึ๊บ อันนี้ ขนนกแร่ใหม่ที่ แร่ใหม่ที่ใช้ <coughs> แร่สีน้ำตาลคล้ายเกล็ดปลาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกตอนพี่ไปเลยดีกว่า ของแป๊บหนึ่ง รู้สึกของจะเยอะ ใส่เกาะทองด้วยเหรอ ทองมีอยู่สี่ก้อน ทองมีอยู่สี่ก้อน ครับเกาะทองไม่พอครับอะครับ ทองมีอยู่สี่ก้อน เดี๋ยวเอาทองมาดิ ครับอะไรได้มั่ง แนะนำอะไรเอ่ย แนะนำรองเท้า ใส่เกาะทองหนึ่งชิ้น โอเค เดี๋ยวครับก่อน ปึ๊บ ใส่รองเท้า เกาะพังหมดแล้วว่ะ เชอะ เดี๋ยว เหล็ก เหล็กมีอยู่สิบแปดอันเอง โอ้ยแต่ไม่เป็นไรกินหัวใจทองเอาก็ได้ กินแอปเปิลทองเอา เหล็กนี่เก็บไว้ใช้ก่อน ดิน เอาดินไปเก็บ น่าจะพอละ โอเคไปลุยกัน เก็บรองเท้ารองเท้านี้ไว้ก่อนปึ๊บ เดี๋ยวเอากางเกงนี่ไปด้วย กางเกงกันไฟ ไฟโปรเทคเลเวลหนึ่ง ครับ ไป ลุยเจ้าหมาเฝ้าบ้าน ระวังหมู ซอมบี้เหรอ ระวังหมูถือ ระวังหมูถืออาวุธที่ไม่ใช่ดาบทอง แต่เราจะใส่เกราะทองหนึ่งชิ้นจะไม่ตีเรา ครับครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แอปนี้แชทไม่ค่อยดีอ่ะ สวัสดีทางสวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะฮะเออตกไหมตกไหม เฮ้ย มีไฟสีฟ้าด้วย โอ้ยแก๊ส เดี๋ยว หลบแก๊สแป๊บหนึ่ง สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ทาง Twitch และก็ทาง Nimo ที วี ด้วยนะครับ มีอะไรใหม่มั่งเนี่ย อันนี้คือ soul sand ใช่ไหม มาโผล่ตรงไหนเนี่ย น่าจะใช่ใช่ไหม soul sand ใช่ไหม ใช่ไหมมันคือ soul sand ใช่ไหม โอ้ texture pack ใหม่สวยนะ อันนี้คืออะไรวะ โอ้ skeleton อื้อเลย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มันคือบล็อกอะไร บราซิล มันคือบราซิล มันคืออะไร มันมีไว้ทำไม ตั้งแต่อัปเดตใหม่อะ ตั้งแต่อัปเดตใหม่มาเพิ่งเล่นเลยเนี่ย ไฟก็สีฟ้าด้วย แล้วปราสาทเนเธอร์จะอยู่ตรงไหนเนี่ย หิน หินบาซอน เอาไว้ทำอะไรได้มั่งอะ อย่างเยอะนู่น ขึ้นเท่าภูเขาเลยอะ จับดาบ โคตรโหดเลยอะ มารอบนี้ skeleton เพียบอะ โอ้โห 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 ข้างล่างก็ อือหือ โอ้ นั่นไง โอ้ย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว หลบ หลบไปทางไหนเนี่ย หลบไปทางไหนเนี่ย มุด netherrack ไว้ก่อน ปักท็อตเพื่อแสงสว่าง สตรีมฝั่ง YouTube เป็นไงบ้างครับ โอ้โห คุณผู้ชมทาง YouTube ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ทาง Facebook ด้วยนะฮะ ทาง Twitch ด้วยนะครับผม พี่โซแซนจะเป็นทรายหน้าคน แต่ที่พี่คุย แต่ที่พี่คุยคือ ผมทราย อัปเดตใหม่มาเนี่ยไม่รู้เลยนะเนี่ย โคตรโหดจริงๆเลยอัปเดตใหม่เนี่ย skeleton อย่างอื้ออะ และ แล้ว pig ซอมบี้หายไปไหนอะเนี่ย โอ้มาอีกแล้ว ลืมเอาธนูมาทำไงดีอะ ไปไหนต่อไม่ได้เลยเนี่ย ปราสาทเนเธอร์อยู่ตรงไหนอีกอะทีนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปราสาทเนเธอร์อยู่ข้างล่างใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม หาแร่ก่อนนะ แร่มันหน้าตามันเป็นไงอะ นี่ถ้าตกลงไปตายนะเนี่ย ปราสาทเนเธอร์อยู่ตรงนั้นเอง ลงไปได้ไหมเนี่ย พอกระทึบกระทึบไปได้ไหม แต่ขากลับกลับไม่ได้อีก เอาไงดีวะ ทำทางลงเหรอใช่ไหม จะต้องปักท็อตก่อน เดี๋ยวขาขึ้นจำไม่ได้ไอ้เนี่ย ประตูเราอยู่ตรงไหนแล้วอะ ประตูเราอยู่ตรงนู้นนะ ปึ๊บ ไฟสีฟ้าเนี่ยทำอะไรได้ โอ้ อย่างสูง โอ้ย